Yahwaan Short Review อนงค์ สอง สาม สี่ชาติ ภาพยนตร์ผีที่น่ารักที่สุดในเวลานี้ครับ กลับมาสร้างเสียงหัวเราะและความประทับใจอีกครั้งกับอนงค์ สอง สาม สี่ชาติ ที่กลับมาคราวนี้หนังพาเรากลับไปย้อนดูความสัมพันธ์ของอนงค์และโจครับในภพชาติต่างๆ ราว สาม สี่ชาติตามชื่อเรื่องเลยครับ ยังคงรักษามาตรฐานเดิมเอาไว้ได้ดีครับสำหรับอรรถรสความบันเทิง พอได้อิ่มใจครับ ช่วงจังหวะที่ชอบที่สุดของเรื่องคงเป็นช่วงของแก๊งตัวละครเด็กๆในเรื่องครับที่ค่อนข้าง smooth ส่วนในภพชาติอื่นๆอาจจะมีช่วงตะกุกตะกักไปบ้างครับ แต่ก็ผ่านไปได้ รวมๆแล้วก็ยังสนุกสนานและน่ารักดีครับ
แล้วก็นั่งเพลงบ่จักเศร้า
โดยเฉพาะช่วงภพที่อนงค์ต้องพูดอีสานคือมันลื่นหูมากครับ
อารมณ์บ่ห้อง
น่ารักโคตรๆพอเข้าใจได้ว่าทำไมต้องทำมาหลายภพหลายชาติ ใจความหลักๆยังคงเล่าประเด็นเรื่องความรักของอนงค์และโจนั่นแหละครับ ส่วนตัวละครอื่นๆในเรื่องก็มีซีนกันหมดครับ โดดเด่นบ้างไม่โดดเด่นบ้าง มี cameo กลุ่มตัวละครที่เราชอบโผล่มาให้ยิ้มอยู่บ้าง ผสมผสมกันไปครับ โดยรวมก็ชอบครับ น่ารักดีและมีความสุข ยิ้มเดินออกมาจากโรงภาพยนตร์เลยครับ รับชมอนงค์ สอง สาม สี่ชาติได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์